พี่ชายค่ะ
ครับ
ล่าสุดเลยคลิปของพี่ชายเป็นไวรัลอีกคลิปหนึ่ง
อะไร
ที่ <laughs> พี่ชายพูดว่าแบบว่ารางวัลมันไม่ได้การันตีเรื่องแบบงานเรื่องอะไรอย่างนี้เออ
เออ อ๋อ ครับ
เออเอ๊ะ
หลังจากที่โพสต์ไปว่าไม่มีงานเลยมีงานติดต่อมา
ก็ยังไม่มีอยู่เลย
เออ
คือจากที่เมื่อก่อนทำงานจนไม่มีเวลาตอนนี้มีเวลาเยอะจนไม่ได้ทำงาน
เออ
เวลาเยอะจะไม่ได้ คือ มันใช่ว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนแบบ พอดีทุกคนเหมือนกันนะ
อ่า
พอตอนแรกไทยนึกว่าคนเดียวหรือเปล่าแต่พอถามรอบข้างทุกคนก็
เอาว่างเหมือนกัน
ว่าเหมือนกันเลยใช่โอเคก็ดีมีเพื่อน
เออ
ตอนแรกหน่อยไหมตอนนี้เหมือนหน่อยไหม
เอาจริงๆเลยนะใช่ เหมือนแบบ ตอนช่วงที่งานเยอะๆก่อนหน้านี้ไทยก็แบบเหมือนรอเวลาที่จะได้อยู่กับลูกบ้างก็เลยไม่ทันได้คิด
ฮะ ได้พัก เออ
พอแบบโอเคได้มีเวลาได้อยู่กับลูกแล้ว
เออ
แล้วก็มารู้อีกที อยู่กับลูกมาตั้ง 6-7 เดือนแล้ว
<laughs> อยู่เยอะไปแล้ว
ลูกเริ่มสงสัยทำไมพ่ออยู่นานตอน
ค่าเทอมเริ่มจะมาแล้วแล้วก็เลยแบบ
เออ
เอ๊ะทำไมเรานั่งอยู่เฉยๆ
เออแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือ
งานสุดท้ายที่ถ่ายเรื่องอะไรคะที่ก่อนจะหยุด
จริงๆไทยก็มี อีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่
อ่
อ๋อ
ก่อนจนถึงตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะ
า
อ่า
มาก ก็ถ่ายอยู่แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
อ๋อแต่ว่าหลังจากไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องใหม่ติดต่อเข้ามา
ใช่
อืม
ถ้าตอน
ก็เลย
นี้มีติดต่อมารับทันทีเลยไหมคะ
ผมไม่ต้องคิดเลยครับ
<laughs> เพราะว่าค่าเทอมลูก
พอกระเท
ฮัลโหล
รออยู่
อมา
รับครับพร้อมครับ
คือ
ว่าทุกวัน
คือเคยถ่ายอย่างปีก่อนๆที่พี่ชายถ่ายมาคือมันกี่เรื่องอะฮะ
7
ไม่กล้าพูดเลย น่าจะมี
5
8-9
โอ้
ต่อ
เรื่อง
โห คนอื่นเขารับก็ปีละเรื่อง <laughs> แต่เก้าเรื่องก็พักหน่อยก็ได้พี่
และ
ละครเวทีด้วย
อันนั้นยังไม่รวมแล้วก่อนที
อ๋อ
เออ
อุตส่าห์บวกให้
อ๋อแล้วยังไม่รวม Netflix ด้วย
<laughs>
เออ
ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะครับเยอะก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยแบบเดี๋ยวขออยู่กับลูกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมด้วยความ
แต่ตอนนี้เหมือนมันแบบชาร์จแบตเต็มแล้ว
โอ้ล้นแล้วตอนนี้ล้นเลย
แบตล้นมาก
ด้วยความมันอยู่นานไปมันหยุดนานไปเราเลยแบบติดทำงานด้วยอย่างนี้ป่ะคะพี่ชายค่ะ
ไม่เลยครับ
อืม
คือจริงๆไทยแบบ เหมือนจะชินกับอะไรสักอย่างอ่ะคือ
อืม
ถ้าช่วงที่ทำงานอ่ะ มันทุกวันแล้วไทยก็จะเป็นรูทีนเงี้ยตื่นตี
อืม
5เลิกแบบ 4 ทุ่มกลับมานอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไทยก็จะเป็นรูทีนแล้วไทยก็จะชินกับมันแต่พอถ้าช่วงที่หยุดแล้วอยู่บ้าน
ฮะ อืม อืม
ไทยก็จะชินกับรูทีนนี้เหมือนกันก็จะ
อ่า
ตื่นกี่โมง
รู้สึกว่า ก็ยังตื่น 6 โมงไปส่งลูก
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวน ไทยชอบปรับตัวให้เข้ากับรูทีนที่มันเป็นแล้วก็จะ คุ้นอยู่อย่างนั้นตอนเนี้ยที่จะแบบ ถ้าต้องตื่นไปทำงานหรืออะไรเงี้ยไม่อยากบ่นเลยเดี๋ยวดูแบบน่าเกลียด
ฮะ ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ปรับ
ยังไม่ชินกับการตื่นไปทำงานเท่าไหร่
เออแต่ก็สามารถเข้ามาได้แล้วได้
ไปได้พร้อมมากครับเอา
เออ
ตกลงเอาไงกันเนี่ย
แต่
เออ
พี่ชายจะเล่นฟ้าจรดทราย
อ๋อ
พี่
ใช่
กบ
ใช่ครับ
อืม
แปะมือกัน
แต่ไม่คือด้วยความที่ต้องเลื่อนรอบออกไปก็พี่กบน่าจะมีงานที่ต้องรับเอาไว้แล้วก็เลยแบบอาจจะต้องไปเล่นแทนบางรอบเท่านั้นนะครับ
บิ๊ก อืม ที่รับไปแล้วอืม เออ อันนี้คือพอทราบเรื่องมาว่าเราต้องไปเล่นแทนนี่คือมัน
ดีใจ
อันนี้ติดต่อมาหลังจากที่เพิ่งติดต่อมาใช่ไหมคะว่าจะ
ใช่ใช่ครับก็คือ
เออ
วันที่เขาจะแถลงข่าวเนี่ยพี่บอยโทรมาแบบเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้พี่ต้องแถลงข่าวแล้ว
ฮะ อ๋อ
แต่ว่าแบบจะกวนอะไรนิดนึงก็จะ รอคำนี้มานานมากแล้ว
คือแสดงว่าท่องบทมาแล้ว
อยาก
คือพร้อมเลยนะองค์ออมเนี่ย
<laughs> เออได้คุยกับพี่กบไหมคะพี่ชายว่าเออจะรับ character ต่อกันยังไงดีหรืออะไรยังไงบ้าง
ยังครับยัง คือลำพังแค่ละครที่เล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ถ้าไม่พี่กบก็ชายอะ
อืม อ๋อ
วนเวียนกันอยู่อย่าง
บทมันคู่กันอยู่
ใช่ใช่ก็แบบคือดีใจมากกว่าเพราะว่าคือตั้งแต่วันแรกที่ไปดูละครแล้วก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหบทนี้แบบ
อืม
ถ้ากบไม่ว่าง
ตอนนั้นที่คิดไว้ใช่ป่ะคะ
ครับ
ตอนนั้นคือคิดไว้เล่นๆ
คิดไม่เล่นด้วยคิดจริงๆแบบคิดเหมือนกันว่าแบบถ้าสมมุติว่าเหมือนเขา
จริง แล้วพอ
recast อะไรอีกทีนึงแบบอาจจะเราน่าจะเล่นบทนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้
อ่า อ่
แล้วพอพี่บอย
ย
า
โทรมาปึ้ง
พร้อมครับ
แล้วที่ต้องไปแบบ ต่อกับแบบนักแสดงคนอื่นๆยังไงบ้างแบบต้องไป
อันนี้มันจะยากตรงนี้เพราะว่าเขาซ้อมกันมาเล่น
อืมอืม
เป็น
กันมาจะ
ค่ะ
แล้ว
30รอบแล้ว
อืม
คือเขาเข้าเนื้อกันหมดแล้วแต่ใครเขาจะต้องเข้าไป
นักเรียนใหม่
ให้เนียนอยู่ในนั้นเป็นนักเรียนใหม่สวัสดีครับ
อืม เออ
แต่ก็ คิดว่า พยายามทำให้ เนียนที่สุด
ได้บทมายังคะได้บทมาดูยัง
บทส่งมาแล้วครับส่งมาแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงแล้วนะ
เออ ยากไหมยากไหมพี่ชายค่ะหรือว่า
จริงๆยากนะครับยากไม่ใช่แค่ที่
อืม
ต้องเข้าไปเสียบอะแต่ว่าตัว character เองเขาแบบโฮอะไรไปเยอะมากเลย
อืม อืม
คือตัวองค์อาเหม็ดนี่เขา มันคือศูนย์กลางความ การยึด ไอ้สิ่งที่เขายึดเหนี่ยวกันเอาไว้แล้วคือแบบมันอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อ่า
มีพลังมันมีความ
เออ
สำคัญตรงนี้ที่ใครก็ไม่อยากจะไป ลดทอนเขาถ้าเกิดแบบใครเข้าไปแบบไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าแต่ก็เตรียมความพร้อมมานานแล้วเนาะพี่ชายเนาะตั้งแต่วันไปดูคิว
เตรียมมา 6-7 เดือนแล้วก็ พร้อม
แล้วพี่ชายต้องเล่นแทนเยอะไหมคะรอบที่เหลือ
อืม
เข้าใจว่าน่าจะ7รอบนะครับเพราะว่ามีอยู่4วันที่พี่กบอาจจะไม่ว่างแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
บางวันจะมี2รอบ ก็เลยจะเป็นทั้งหมดน่าจะ7รอบ
ก็คือบอกแฟนแฟนว่าถ้าช่องไหนเห็นพี่ชายไม่ต้องตกใจ
อืม
ฮะ
แฟน
รอบไหนที่เห็นพี่ชาย
รอบไหนบ้าง
เออ
เอ๊ะพี่กบดูหน้าตาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็เผื่อใครจองตั๋วฟ้าจรดทรายไปแล้ว เห็น องค์อาเหม็ดอาจจะดูหน้าตาแปลกแต่ชายเองนะครับ ใครเข้าไปแทนพี่กบบางรอบที่พี่กบไม่ว่างนะครับ
เออ
ถามถึงเรื่องพี่วิกกี้นะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ที่ คือจริงๆแล้วเขากำลังใจเขาดีมากแล้วเขาก็เตรียม เขาเตรียมใจมาประมาณหนึ่งแต่ว่าทุกวันเนี้ย
อืม
การได้ไปออกไปข้างนอกไปงานแล้วมีคนเข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยคือช่วยเขาเยอะแต่ว่าเขาได้หลุดออกจากความเศร้านิดหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาจะเป็น
อืม
กลับบ้านเป็นก่อนนอนก็จะเป็นอะไรเงี้ยอีกนิดหนึ่งให้แบบ
อืม
เวลาเขาได้อยู่กับตัวเองอ่ะเขาก็จะวนกลับมาตรงนั้นแต่ก็ช่วยเยอะครับที่คนไปให้กำลังใจไป คนรอบข้างอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับลูกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเบาหน่อย
ตอนนั้นคุณพ่อท่านเป็นป่วยเป็นอะไร
อืม
เส้นเลือดในสมอง
อืม
ก็คือแบบล้มหลายรอบแล้วด้วย4 รอบนะ
อืม
แล้วก็อยู่ จะบอกว่าติดเตียงก็เกือบจะติดเตียงเนี่ยอยู่ทั้งหมดรวมๆแล้ว2
อืม
ปีแต่ช่วงหลังนี่คือติดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ก็เลย แบบก็ค่อนข้าง เตรียมใจเตรียมอะไรกันอยู่ประมาณนึงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็
อืมอืม มันก็จะต้องมีเนาะ
ไม่ได้อยู่
emotional อย่างตัวพี่ชายเองเราประคับประคองไงบ้างคะให้พี่วิกกี้เขาแบบว่าไม่ดิ่งเกินไปไม่เศร้าเกินไป
ก็คือพยายามอยู่ด้วยเยอะๆครับ
อืม
เวลาคือชายจะสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาชายจะ รู้ว่า ความรู้สึกเขาเริ่มมาแล้วหรือว่าแบบหน้าตาอย่างนี้แสดงว่าเขาเริ่มแบบ
อืม อืม
เริ่มจะไม่ไหวอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ที่ผ่านมาพี่วิกกี้ก็ดูแลคุณพ่อแบบเต็มที่ทำหน้าที่ลูกเต็ม
ใช่ใช่ คือกี้เขาจะเป็นเสาหลักของที่บ้านอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกเยอะ มากเป็นพิเศษแล้วก็พี่ชายเขาไลอันเขาก็คือแบบสนิทกับพ่อเขา
อืม อืม
แล้วก็เลย สองคนนี้จะแบบ คือเหมือนสะกิดไม่ค่อยได้
อืม
เออเออ
เออ
ไม่ จะแบบเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากก็จะ ต้องให้กำลังใจเยอะ
ซึ่งวันนี้สวดวันสุดท้ายของพรุ่งนี้
ๆใช่ครับ
แต่พี่ไทยก็จะอยู่เคียงข้าง จนส่ง
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปอยู่เคียงข้าง
อืม
<laughs> จะอยู่ใช่ต้อง แต่ว่าคนรอบข้างจะช่วยเยอะมาก โดยเฉพาะลูกๆด้วยเหมือนกันแบบเขาก็คือลูกเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกของแม่ด้วยเหมือนกันว่าแบบเขา
ค่ะ อืม
เหมือนกับว่าเขาคงเรียนรู้อะไรสักอย่างไปว่าแบบ แม่กำลังไม่สบายใจหรือว่ากำลังเศร้าเขาจะเซนได้ทันทีแล้วเขาจะเข้าประกบเข้าไปกอด
อืม อ๋อ
ทุกครั้ง
เขาแบบเป็นเด็กดีขึ้นไหมเพราะว่าแบบความสนน้อยลงไม่ทำให้คุณแม่เหนื่อย
ไม่ครับไม่ครับเหมือนสนเหมือนเดิม
เออ
เอาเลย
เออ
ต้นเหมือนเดิมแต่ว่าเขาเห็นเขามีความเห็นอกเห็นใจแม่อะไรเงี้ยเห็นไอเห็นแล้วแต่ก็ดีใจเหมือนกันที่เขายังเล็กอยู่แต่เขาเข้าใจอะไร
อืม อืม
กว่าที่เราคิด
อืมกำลังใจครอบครัวด้วยนะคะพี่ชายค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
อินเสิร์ตค่ะพี่ชาย
ใจ